สะเทือนวงการ จ๊ะนงผณีฟาดแรง ใครทำยังไงก็ขอให้รับกรรม กลายเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ และคอยติดตามทุกย่างก้าวสำหรับกรณีแชร์ลูกโซ่ forex3d ที่ตอนนี้คนในวงการบันเทิงถูกออกหมายเรียก เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงิน ล่าสุดนักร้องสาวจ๊ะนงผณี หรือจ๊ะอาสยาม เป็นอีกหนึ่งคนที่ตกเป็นเหยื่อในคดีนี้ ได้ออกมาโพสต์ข้อความสุดเด็ดที่ทำเอาวงการสะเทือนว่า ฉันอาจจะดูโง่ แต่ฉันไม่เคยแม้แต่จะคิดที่จะโกง หรือจะเอาเปรียบใคร ใครทำยังไงก็ขอให้รับกรรมกัน ฉันยืมเงินเขามาลงทุน ฉันก็ต้องทำงานใช้หนี้ไป ส่วนอีพวกขี้โกง สบาย ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนในวงการรวมไปถึงชาวเน็ต เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันสนั่นไอจี